สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คหัวบุก ส่งลูกค้า มีลูกค้าถามมาว่า ถามจริงๆแม่ค้าได้แกะหน่อเล็กๆเขาออกไหม ไม่แกะนะคะ ขุดมาแบบไหนก็ ติดมาแบบไหนก็ส่งแบบนั้นเลยค่ะ หัวใหญ่ๆสงสัยไปก่อนอันนี้ หน่อตรึมเลย ปลายทางจังหวัดอะไรนะ มีหลายจังหวัด วันนี้ลูกค้าจอง สองร้อยห้าสิบโล เนี่ยค่ะ หน่อสวยๆทั้งนั้นเลย เริ่มขุดแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ ขุดได้ไม่เยอะ ทยอยขุด ขุดเฉพาะต้นที่เขาพร้อมก่อน สนใจสั่งได้นะคะ บุกหวาน เคยชิมให้ดู ในคลิป คลิปก่อน เคยชิมให้ดู ตอนทานสดๆ ต้องเรียงไม่ให้มีช่องว่าง หัวเล็กๆก็มี ลูกค้าเขาอยากได้เล็กบ้างใหญ่บ้าง ถ้าหัวใหญ่หมดมันก็สลับลงกล่องไม่ได้ กล่องหนึ่งก็ได้ประมาณสิบโล ของเราสั่งจริงส่งจริงนะคะ ได้ไหมหนอ แพ็คได้ไหมหนอ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว การกระแทกวางไว้ข้างล่าง แต่เราจะไม่ใช้การกระแทกห่อนะ เดี๋ยวมันจะเน่า มีหน่อขึ้นแล้ว หน่อสวยๆ ทำคลิปให้ดู ดูว่าเราทรงแบบไหนอะค่ะ หัวแบบไหนที่ทรง หัวใหญ่เราจะใส่กล่องใหญ่ หัวนี้สามโลครึ่ง แต่ละหัวหน่อรอบตัวเลยค่ะ เราไม่ตัดออกนะคะ ขุดแบบไหน แล้วล้างทำความสะอาด เอาดินออก แล้วก็ ส่ง ตามรูปเลยค่ะ ลูกค้าจะได้หน่อเยอะๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน จะให้ดู ประมาณสองโล สนใจทักมานะคะ สวัสดีค่ะ